สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมอาจารย์หนูนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทธิ์ทรงม้านะครับ คลิปนี้นะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องของภัยคุกคามการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางดิจิทัล มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ได้ แนะนำไปบางส่วนแล้วครับ ไม่เป็นเรื่องแฮกเกอร์แครกเกอร์คืออะไร นะครับ แตกต่างกันอย่างไรบ้างแฮกเกอร์คืออะไรครับ คนที่มีความรู้เหมือนกันแครกเกอร์ความรู้เหมือนกันแตกต่างที่จุดประสงค์นั่นเองแครกเกอร์นั้นจุดประสงค์ที่ก่อความเสียหายให้กับผู้บุกรุก มีอะไรครับ มีเรื่องของอะไรอีกครับ ที่เรื่องของตัวที่เป็น malware เห็นไหม malware คืออะไร malicious software มีไวรัส worm มีโทรจัน ถูกไหมฮะ มี spyware มี backdoor มี rootkit นะ มาถึงขั้นตอนสำคัญเลย ตัวสำคัญบางครั้งนี่คือเขาเรียกว่า ransomware ถ้าดู หรือดูคลิปก่อนหน้าเลยเนี่ย ผมพูดไว้เลยว่า อย่างเช่นโรงพยาบาลใช่ไหมสระบุรีโดนอะไร โดน ransomware และ ransomware นี่มันมากขึ้นเรื่อยๆนะ มากขึ้นเรื่อยๆ มันคืออะไร หรือเรียกว่าไวรัสตัวเนี้ยมันเกี่ยวอะไรครับ เขาเรียกไวรัสเรียกค่าไถ่ เป็นมัลแวร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมันสร้างขึ้นหลักการง่ายๆครับ คือเขาเอาข้อมูลของเราเป็นตัวประกัน การเรียกค่าไถ่คือจับคน หรือจับ ใครก็ตามไปเรียกค่าไถ่ แสดงว่าคนคนนั้นจะต้องมี มีอะไรครับ มีคุณภาพมีราคาพอจึงจะเรียกค่าไถ่ได้ เพราะข้อมูลของเรา เป็นอะไรครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า นะครับ มากกว่าตัวราคาตัวฮาร์ดแวร์สินะครับ ที่ผมเคยอธิบายไว้ เพราะฉะนั้น แฮกเกอร์รู้ดีครับ เราอาชญากรรมเขาจะรู้ดีว่าจะทำอย่างไรที่จะอะไรครับ ได้เงิน โดยเขาเอาข้อมูลนี้เป็นตัวประกัน อ่าโอเคเขาก็อะไรครับ ก็ใช้ช่องทางเอาข้อมูลของเรานั้น อยู่ที่เดิมเลยครับ เพียงแต่เขาเข้ารหัสหรือ encryption ข้อมูลของเราไว้ ซึ่งมันไม่สามารถเปิดอ่านได้ มันเปิดไม่ได้ เห็นข้อมูลอยู่ต่อหน้าต่อตา อันนี้ผมรู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยโดนตัวนี้มา เห็นข้อมูลอยู่ต่อหน้าต่อตา แต่ไม่สามารถเปิดได้ จะเปิดได้ต้องจ่ายเงินครับ ให้กับอาชญากรรมดังกล่าว แล้วเราไม่รู้ซ้ำไปว่าเมื่อเปิด หรือจ่ายเงินเข้าไปแล้วเนี่ย จะได้อะไรครับ รหัสที่ถูกต้องกลับมา นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เรียกว่ากำลังเป็นที่นิยมมากๆ โดนกันเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังวิธีการแก้ไขทำยังไงครับ สิ่งแรก เมื่อรู้ข้อมูลของเรานั้นสำคัญก็ต้อง backup ครับ เมื่อเรา backup ปั๊บ คุณก็อะไรครับ เข้าไปเลยครับ เรามีของใหม่มาลงใหม่ นี่คือวิธีการแก้ไขง่ายๆเลย แต่คนส่วนใหญ่ไม่ไม่มีการ backup เอาไว้ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ เรื่องของไวรัสเรียกค่าไถ่เรียกว่า ransomware นะครับ ก็ฝากพวกเราไว้ ตัวต่อมาครับ spam mail อันนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่มันเป็นปัญหาของระบบเครือข่ายนะครับ ในการใช้ข้อมูล เราเคยได้รับเมลไหมครับ อีเมลกับใครก็ไม่รู้ที่ส่งมาให้เรา ไม่รู้จักมัน ส่งมาให้เรา มาขายของบ้าง ขายนู่นขายนี่บ้าง โฆษณาบ้าง ไม่รู้จักเลยครับ เพราะอันนี้เป็นอีเมลจากคนที่ที่อะไรครับ เขาไปหา mailing list mailing list ที่ว่าเนี่ยมาจากไหน เราสมัครอีเมลไปเข้าเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี้ต้องสมัคร username password ต้องใส่อีเมลต่างๆ พวกนี้นะฮะเขามีมีช่องทางการขาย mailing list และไอ้พวกนี้เวลาขายของมัน มันก็เมลทุกมีเมลพันพันเมลเนี่ยมันคลิกหนึ่งครั้งปุ้งไปถึงพันคนตอบกลับหนึ่งคนก็คุ้มแล้วครับ ไม่ลงทุนอะไรแค่คลิกทีเดียว ถูกไหม mailing list เนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคืออะไรครับ ข้อมูลที่เกิดขึ้นในระบบอินเทอร์เน็ต หรือ traffic ที่วิ่งเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมลขยะเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือเขาเรียกว่าช่องทางสื่อสารที่เคยเต็มเต็มร้อยเนี่ยอย่างน้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นนะครับเป็นเป็นข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ เป็นการส่งไปส่งมาที่ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเพราะตรงนี้จริงๆแล้วเรานะครับ ก็ควรต้องรู้ทันไม่ไม่ไม่ใช้อีเมลของเราเนี่ยไปสมัครอะไรที่ไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราว การใช้อีเมลเนี่ยแนะนำให้มีอีเมลอยู่อยู่อะไรบ้าง อีเมลที่เป็นเรื่องของช้อปปิ้ง อีเมลโซเชียล อีเมลทางด้านของวิชาการ อีเมลสำคัญแยกกันไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เมลเดียวใช้ทุกอย่าง โอเคไหมฮะ มันได้อะไรครับ ค่อนข้าง safety กับตัวเราด้วย ถ้าใช้โซเชียลก็โซเชียลเลย ไม่เกี่ยวพันกับเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญของเรา อันนี้คือแนะนำนะเทคนิคของการใช้เรื่องของ spam mail นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ hoax hoax เนี่ยเขาเรียกว่าข่าวไวรัสหลอกลวง อันนี้นี่มันไม่ใช่ไวรัสที่เป็นซอฟต์แวร์นะ มันอาศัยพฤติกรรมการทำงานของไวรัสเนี่ยมาใช้มาใช้สร้างสร้างข่าวลวง มาใช้สร้างความตื่นตกใจให้กับบุคคล อันนี้นี่ครับเขาเรียกว่า จะมักจะนะมักจะสร้างข่าวข่าวหรือแอบอ้าง ข้อมูล ที่ไม่เป็นความจริงสร้างความตื่นตกใจให้กับคน นะครับแล้วก็อะไรครับคนคนนี้ เมื่อรับปั๊บก็จะจะต้องให้รักเพื่อนรักฝูงก็กระจายไปส่งต่อไปส่งต่อไป นะครับอย่างเช่นอย่างเช่น ก็อาจจะมีข่าวว่า เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีไวรัสตัวหนึ่งระบาดมากเลย นะถ้าไม่แก้ไขโดยด่วนนะ เครื่องของคุณอาจจะมีปัญหา แบด ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเรารู้ปั๊บเนี่ยโอ้อ้างอิงแหล่งที่มาของใครของใครโอ้โห เขาเรียกผมไม่เอ่ยชื่อนะ อ้างอิงบริษัทใหญ่ๆ แต่จริงๆแล้วลิงก์ ถ้าดูลึกลิงก์ภายในไม่ใช่ของแท้นะลึกๆแต่ เรารักเพื่อนรักฝูงก็ส่งต่อส่งต่อส่งต่ออันเนี้ยเขาเรียกการ ทำโฮกหรือว่าหลอกลวง นะครับอ่ะ Hotmail กำลังเก็บค่าบริการอันนี้เป็นอีเมลที่ ผมเห็นมาตั้ง ห้าหก ปีแล้วมั้ง Hotmail กำลังเก็บค่าบริการ นะครับ ถ้าไม่อยากเสียค่าบริการส่งต่อไปอีกร้อยคนหรือส่งต่อให้เพื่อนอีก สิบยี่สิบ คน ถามจริงๆว่ามีใครพูฟหรือยัง ว่ามันจริง แต่เราก็ส่ง นะครับ ส่งต่ออีเมลแล้วเด็กพิการจะหาย หรือได้ตังค์ คนละหนึ่งสตังค์อาจารย์เคยเห็นคลิปหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เด็กคนนี้ นะเป็นแผลเป็นแผลที่ที่ขาไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเป็นแผลที่ขา ส่งมาก่อนบอกว่าโอเคให้ส่งอีเมลนี้ให้กับคนอื่นๆนะ ส่งแล้วเนี่ยเด็กคนนี้จะได้ตังค์ กี่บาทไม่รู้ละ แต่ก็ส่งเพราะรักสงสารเด็กอ่ะ ผ่านไปปีหนึ่งรูปมันรูปนี้มาอีกแล้วแผลไม่หายสักที แสดงว่าอาจารย์ถูกหลอกไหม ถูกหลอกแล้ว นะก็รู้แล้วว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เรียกว่าข่าวหลอกลวงเราก็ต้องรู้ทันครับ บางอย่างเราต้องพูฟด้วยไม่ใช่ส่งต่อเผยแพร่อะไรที่ไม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 ่ใช่ ไม่มีการตรวจสอบก่อนเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า fake news เยอะเห็นไหมต้องรับรู้ด้วยเรื่องของ fake news เรื่องข่าวหลอกลวงพวกนี้สำคัญนะครับไม่ไม่ใช่เราจะไปเผยแพร่ง่ายๆหรือส่งต่อง่ายๆเดี๋ยวนี้นะครับการส่งต่อเผยแพร่บางครั้งถ้าไม่จริงผิดด้วยนะ ถ้าคนส่งมาเนี่ย เขาผิดเราส่งต่อด้วยเราผิดกฎหมายด้วยนะครับ เราวัดระวังด้วยนี่เป็นอีกวิธีการหนึ่ง นะครับโอเค อันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เรียกว่าเยอะมากๆ phishing phishing นี่ผมถือว่าถ้าที่ผมผมสัมผัสนะครับผมก็ ศึกษาเรื่องนี้พอสมควร ก็พบว่า phishing เนี่ย โดนบ่อยมาก phishing นี่คือมันมาจากคำว่า fish ก็คือปลา phishing คือคนตกปลา คล้ายๆกับ ทำเหยื่อล่อเราให้เราตกหลุมในเหยื่อนั้น phishing นี่คือคือกระบวนการในการ การปลอมแปลงหรือหลอกลวงให้เราเชื่อว่าของที่เขาวางให้เราเนี่ยมันเป็นของจริง คิดง่ายๆเวลาเราเข้าเว็บไซต์ธนาคาร ทำงานธุรกรรมเนี่ย พวกนี้อาจจะปลอมแปลงเป็นเว็บไซต์ธนาคารธนาคารวางปุ้งไปหน้าตาเหมือนกันสีเหมือนกันทุกอย่างมันเป๊ะเลย เราไม่สังเกตเราใส่ username password ปึ้งปั๊บ enter ปึ้งเข้าไม่ได้ โอ้เครียดเข้าไม่ได้ทำไงดีอ๋อไม่เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้าใหม่หรือ หรือบางคนบอกไม่สนใจจำรหัสผ่านคลิกใหม่เข้าใหม่ แต่ที่ไหนได้ข้อมูลตรงนี้ มันไปยังอะไรครับ อาชญากรรมคอมพิวเตอร์ที่สร้าง phishing ที่หลอกลวงแล้วเอาเอา username เข้าไปนี้ไปใช้กับธนาคารแล้ว ฮะเขาหลอกลวงให้เราเข้าใจว่ามันอะไรครับเป็นของจริง หรือบางทีใส่ลิงก์ปลอม บ้าง นะครับส่วนใหญ่พบกับการเงิน เพราะมันหลอกลวงเอา user ไปใช้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการวิธีการเขาบอกว่า เราควรจะต้อง ต้องอะไรล่ะ ตรวจสอบดูว่าลิงก์ที่เข้ามาเนี่ย ส่งเข้ามาเนี่ยหรือเราเข้าเว็บไซต์ปั๊บเนี่ย เว็บไซต์นี้เนี่ย มันชื่อถูกต้องตามหลักไหมเช่นบางทีเนี่ย เป็น I เป็น L สังเกต I เป็น L มันตัวนิดเดียวไม่เห็น A เป็น O เห็นไหม บางทีเราไม่สังเกต เราก็เข้าไปเลย นะครับก็อาจจะผิดพลาดหรือมีปัญหาได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรหนึ่งก็คือตรวจสอบได้ว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ย นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ถูกต้องจริงๆลิงก์ถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนสองมี เอช ที ที พี เอส เติม S ท้ายเขาเรียก Secure นะ เอส เอส แอล นะเป็นเว็บไซต์นั่นคือมาตรฐานส่วนหนึ่งในการดูแลนะครับแล้วก็ไม่ส่ง user password ต่างๆไปให้กับ กับคนที่มาของ่ายๆไม่ใช่ธนาคารบอกตอนนี้เนี่ย เอ่อ เราพบว่าบัญชีของท่านมีการเปลี่ยนแปลง นะครับซึ่งต้องสงสัยเราขอให้ท่านรีเซ็ตหรือเปลี่ยนแปลง password ต้องใส่หนึ่ง user password ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่บางทีก็กลัวไปพิมพ์ เข้าไปก็เสร็จละหลอกลวงได้สบายๆ นะฮะนี่คือ ต้องพยายามเช็คให้ดีๆก่อน นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ snooping การสอดแนมอันนี้ snooping อันนี้พบบ่อย พบบ่อยอยากจะฝากว่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันมันเกิดขึ้นจริงๆนะอาจารย์เห็นมาเยอะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าโอ้มันเป็นไกลตัวนะมันใกล้ตัวเรามากๆทีเดียว snooping เนี่ย คล้ายๆกับดักฟังโทรศัพท์ ถ้าใครเคยเห็นนะเมื่อก่อนเนี่ยโทรศัพท์สายเนี่ยมันมีตู้ตู้เขียวๆตั้งหน้าบ้านหมู่บ้านเราเนี่ย แล้วก็มีเขาเรียกคู่สายวิ่งเข้าบ้านเรา ช่างโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีโทรศัพท์คู่นึงเขาไปคีบปึ้งปึ้งแล้วก็ฟังรู้เลยว่าคนนี้เขาคุยกันอยู่ อาจารย์เคยฝึกงานในในตอนตอนเรียนปริญญาโทเนี่ย มันมีตู้ชุมสายอาจารย์สามารถเอาเอาไปจิ้มปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเขาคุยกันอยู่ นี่คือหลักการของการ กระดักฟัง sniffing เหมือนกันในคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันเขาเรียกการดักฟัง บางทีในการสื่อสารข้อมูลของเราในระบบเครือข่าย มันสื่อสารแบบ broadcast กระจายไปทั่ว แสดงว่าเมื่อกระจายไปทั่วเนี่ย ถ้ามีคนคนหนึ่งอยากจะฟัง มันก็ไปเปิดโหมดรับฟัง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเป็นโหมดยังไง มันก็สามารถอ่านได้ เดี๋ยวดูนะฮะ ตัวอย่างนี้ เนี่ย A B C D เนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ หมายความว่า สมมติว่า A จะส่งให้ B เป็น password ก็หมายความว่าโดยหลักการเนี่ยมันต้องส่งแค่ A ไป B นะ แต่จากการของการทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยมัน broadcast เป็นแลนนะ คือ A ปั๊บเนี่ย C ก็ได้รับ D ได้รับ B ได้รับ แต่โดย default คนปกติเนี่ย C กับ D ต้องไม่ไม่รับไม่ไม่รับ เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ header ของเรา เขาเรียกในการสื่อสารเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัว header ในการสื่อข้อมูลว่าส่งไป port ไหน ไอ พี อะไรใครรับบอกหมด แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดที่เรียกว่าโหมดที่เรียกว่าเขาเรียกต้องการจะดักฟังเนี่ยเขาก็รับหมดอ่ะ แล้วก็อ่านดูว่าในเนื้อหาข้างในหรือ payload มันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคนะ ทีนี้วิธีการแบบนี้โดย default คนส่วนใหญ่จะไม่มีการเข้ารหัส encryption text ที่วิ่งเข้าไปในระบบ เพราะถ้าเราไม่มีการ encrypt เพราะระบบจะรู้เลยว่า A ส่งอะไรไปให้ B รู้เลย เห็นไหมนี่วิธีการเพราะฉะนั้นที่จะเล่าให้ฟังนี่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วนะ สไลด์นี่ดูได้นะฮะจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่จะเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับ A ส่งไป B เนี่ย password เพราะฉะนั้นถ้า D คนนี้เป็นคนที่ไม่โอเคเลยดักได้แล้ว แก้ปัญหาครับ ต้องเข้ารหัสครับ เข้ารหัสตัวตัวข้อมูล แล้วเราลองคิดดูนะว่าเราเล่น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 อินเทอร์เน็ตตามตามคาเฟ่ต่างๆ พอเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าในระบบเครือข่ายของเขาเนี่ย มันมีใครแอบฟังอยู่ไหม มันอยู่ในแลนเดียวกันถูกไหมแลนเดียวกันเขาเสียบปลั๊กตูเดียวเนี่ยรู้เลยว่าถ้าเราส่งอีเมลให้เพื่อน ส่งเข้ารหัสต่างๆให้เพื่อน มันรู้เลยว่าเราส่งอะไรไปไปไหนบ้าง เพราะมันดักได้ใน broadcast เดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราส่งแบบไม่เข้ารหัสเสร็จเขาเอาไปกินสบายอันนี้วิธีการนะนะวิธีการนะ ถ้าแบบแบบแบบ manual เลยเขาเรียกว่าเป็นเป็นล็อก keylogger keylogger นี่คือลงโปรแกรมไว้ในเครื่องนี้แหละ แล้วก็แอบดูว่าใครบ้างกดอะไรบ้างในระบบกด user password อะไรบ้าง มันจะเก็บหมดเลย เรากลับบ้านเราไปเราจะรู้ไหมว่าในเครื่องนี้เขาเก็บอะไรบ้างเพราะฉะนั้นใช้อะไรก็ตามทีนะ ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ใช้ของเราดีกว่า ไปใช้ภายนอกระมัดระวังไว้ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่รหัส ไม่ต้องเข้า เพราะเราไม่รู้เลยว่าที่เราใช้ภายนอกเป็นยังไงบ้าง อีกอันหนึ่งครับเขาเรียกว่า access point ฟรีๆอ่ะเราเคยใช้กันไหม Wi-Fi ฟรี โอ้โห ยิ้มไปหมดเลย ฟรีฟรีฟรีเนี่ย มันฟรีจริงหรือเปล่า ฟรีแต่มันแอบเก็บข้อมูลเราไปหรือเปล่า เราเกาะฟรีปั๊บใส่รหัสปุ้มเข้าไป มันแอบเลยว่าในเครือข่ายที่เกาะเนี่ย มีคนใช้อะไรบ้าง เก็บข้อมูลไปบ้าง ผมพยายามเล่าให้ฟังเนี่ย มันอาจจะไกลตัวพวกเรานะ แต่อยากจะฝากว่าวันใดวันหนึ่งเราเกิดเจอขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันมันมันน่าคิดนะครับ ก็เตือนเอาไว้ก่อน ให้รู้ว่าวิธีการทำแบบนี้จะป้องกันอย่างไรนะครับ โอเค DoS ครับ ถ้าจำได้อาจารย์อธิบายเรื่องขององค์ประกอบด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไว้หนึ่งตัว ก็คือ availability คือความพร้อมใช้ DoS เนี่ยตรงข้ามกับการความมั่นคงความพร้อมใช้ DoS คือ deny of service คือการโจมตีแบบปฏิเสธการให้บริการ นึกง่ายๆ นึกง่ายๆคล้ายๆกับเวลาเขาประกาศผลสอบ A-net O-net ดังๆเนี่ยทุกคนเข้าไปรอฟังตอบปั๊บปุ้งเดียวระบบนั้นล่ม ชิมช็อปใช้บ้างอะไรบ้างรัฐบาลประกาศมาเนี่ยคนเข้าปุ๊บล่มทันที หรืออืดทันที แสดงว่าระบบหรือเซิร์ฟเวอร์นั้นมีปัญหาไม่พร้อมใช้ ทีนี้ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร การโจมตีแบบปฏิเสธความรับผิดชอบเนี่ยก็คือการทำอะไรก็ตามที่เครื่องเป้าหมายของเราอ่ะมันไม่สามารถทำงานได้ หรือทำงานได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพ แบบ basic สุดเลย ดึงปลั๊กมันออกใช้งานไม่ได้ทำให้เครื่องร้อนบ้าง อากาศไม่ดีบ้าง แอร์ไม่ทำงานบ้าง อันนี้คือแบบ manual นะ แต่ถ้าทางคอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเรา request หรือยิงข้อมูลไปในระบบ อันนี้ผมเล่าให้ฟัง ก็คือว่าสมมติเป็นเว็บเป็นเว็บ เว็บหนึ่งมันจะมี ไอ พี ของมัน มีเซิร์ฟเวอร์ของมัน ถ้าเราเรียกใช้ข้อมูลไปเข้าไปเนี่ย คนเดียวไม่เป็นไร เรียกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย มันก็จะมีการตอบกลับไป ในทางคอมพิวเตอร์นะมีเขาเรียกยิงไปขอข้อมูล ยิงไปขอข้อมูลตอบกลับมาตอบกลับมาตอบกลับมา ถ้าเราคนเดิมเนี่ยยิงไปสักร้อยคำถามก็ตอบร้อยคำถาม เขียนโปรแกรม loop ปั๊บหมื่นตอบหมื่นพันตอบอ่าแสนตอบแสน นี่คือไม่ต้องทำอะไรแล้วตอบคำถามอย่างเดียว เรียกไปตอบเรียกไปตอบ อย่างที่เขียนคำสั่ง ping ping ง่ายๆ แต่วิธีการแบบนี้อย่าไปทำนะ โดยหลักการ DoS ง่ายๆเนี่ยเขารู้แล้ว ถ้า ไอ พี เบอร์นี้ ยิงไปเบอร์นี้บ่อยมากเขาตัดทิ้ง เขามีวิธีการเช็คได้ว่าเป็น DoS แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีอีกตัวเขาเรียก DDoS Distribution Denial of Service อันนี้แรงกว่า อันนี้นี่ผมเชื่อว่านะ อันนี้ผมยังไม่ confirm นะ การที่เว็บไซต์พวก Google Facebook บางที่หลุดหรือ drop เนี่ย เกิดจากการทำ DDoS เพราะว่า DDoS เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันมาจากแหล่งไหนบ้าง สมมติว่าผมบอกผมจะจะจะโจมตีที่หนึ่ง ผมทำเกมเกมหนึ่งขึ้นมา เล่นฟรีเลย แต่ผมแฝงว่าในเกมเนี้ยในอีกสิบวันข้างหน้าเนี่ย เวลานี้จะเรียกไปที่เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง เกิดเว็บเกมที่ดังมากเลย คนเล่นเป็นล้านเลย นะครับ ถึงเวลาเดียวกันมันจะมีการเรียกไปที่เว็บไซต์นี้ล้านคน เว็บไซต์นี้ล่มไหม ไม่มีทางตอบตอบได้ทันล้านล่มเลย เพราะอะไรครับมันไม่รู้เลยว่า มันเป็นการทำ DDoS เพราะว่ามามันมาคนละคนละที่ละที่ละที่กันแต่ DoS อันเดียวจะมาที่เดียวกันเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างเนาะ detail ก็ลองอ่านนิดนึงในในตัวเอกสารอาจารย์ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าสงสัยก็มาคุยกันได้อาจารย์พอพอเข้าใจ concept พอสมควรทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับมีอะไรอีกที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรานะครับ ตัวอย่างภัยคุกคามต่างๆที่นักศึกษาเคยเจอมีอะไรบ้างล่ะที่เราเราพบเราเห็นผมเองก็ ประสบพบเห็นอยู่หลายๆอย่างแต่ที่ผมเห็นว่าคือหนึ่งไวรัสเนี่ยเป็นสิ่งที่นักศึกษาเจอบ่อยที่สุดละ เพียงแต่ว่าปัจจุบันนะครับมันน้อยลงเนื่องจากว่าเรามีการใช้โซเชียลหรือผ่านออนไลน์มากขึ้นเมื่อก่อนในแฟลชไดรฟ์เนี่ยเสียบกันตลอดอาจารย์โดนตลอดเลยครับนักศึกษาขอไฟล์ขอไฟล์ขอไฟล์ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละเพราะส่งผ่านอีเมลผ่านแชร์ต่างๆก็ดีขึ้นแต่สิ่งที่เราให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันเพียงแค่ วิธีการกระบวนการมีอะไรบ้างจำได้ไหม นะครับมี แฮกเกอร์แครกเกอร์ มีอะไรครับ มีอะไรครับมีมัลแวร์ มัลแวร์มีอะไรครับมีไวรัสมีหนอนสปายแวร์มี backdoor มี rootkit spam mail phishing hoax อะไรอีก อะไรอีก แล้วก็มีอะไรครับมี sniffing หรือ snooping นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่กระบวนการหรือเป็นตัวอย่างเป็นเทคนิคมันมีมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลยอาจารย์ฝากเขาว่าเฮ้ยเราเนี่ย เป็นคนใช้ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ย เราอยู่กับมันตลอดเวลา ข้อมูลสำคัญมากนะอาจารย์บอกว่าข้อมูลสำคัญมากนะ ข้อมูลสำคัญกว่าคอมพิวเตอร์อีกนะ อาจารย์เครื่องอาจารย์เครื่องนี้เนี่ย ซื้อมาห้าปีแล้ว วันนั้นขออาจารย์เนี่ยวันนั้นข้อมูลของอาจารย์เนี่ย เสียอยู่ดีก็เสียอาจารย์ไม่ได้เสียดายคอมพิวเตอร์เลยนะ เสียดายข้อมูล มากกว่าอีกเพราะข้อมูลของอาจารย์ทำมานาน ก็ฝากพวกเราว่าวันใดวันหนึ่งตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราเราทำอะไรบ้างเราจะเป็นคนเด่นคนดังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ข้อมูลของเราเราไม่ดูแลมันไม่ปกป้องกันมันอาจจะเกิดความเสียหายกับเราได้นี่คือเรื่องของภัยคุกคามก็เราอ่านเพิ่มเติมดูเพิ่มเติมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้นะอาจารย์ก็พยายามเล่าให้ให้ให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจารย์จะมาเล่าเรื่องของเครื่องมือ ที่จะช่วยป้องกันมันมีอะไรบ้างและเราควรเลือกใช้ มันอย่างไรอันนี้เป็นเป็นที่มาที่ไปครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับก็สวัสดีครับ หากนักศึกษาสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที นะครับนักศึกษาสามารถไปดูข้อมูลใน YouTube ที่อาจารย์ทำไว้ได้นะครับ ช่อง IT for Life by aj nu นะครับ จะ search คำว่าอาจารย์หนูก็ได้ หรือ aj nu ก็ได้ ก็จะขึ้นเลย ในนี้อาจารย์ทำคลิปเกี่ยวกับ ไอ ที ไว้ เรื่องของ Security บ้าง คอมพิวเตอร์อื่นๆบ้างนะครับ อาจารย์พยายามอัพคลิปเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามนะครับ เป็นเรื่องของ ไอ ที ใกล้ๆตัวเรานะครับ สวัสดีครับ